แล้ววิธีการกล่าวเรื่องมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยนอกจากในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแล้วในพระสูตรอื่นอีกเยอะเลย อย่างเช่นในคัมภีร์สังยุตเนี่ย ในเทวดาสังยุตเนี่ย เช่นว่าไม่พักไม่เพียรอย่างนี้ มีเทวดาตนหนึ่ง กลุ่มหนึ่งมาเฝ้าพระเจ้าปรารถนาอยากจะฟังธรรมพระเจ้าและเชื่อมั่นว่าตนเองเป็นคนมีสติปัญญาดี ฉะนั้นตนเองยืนฟังแป๊บเดียวฟังเสร็จปุ๊บรีบกลับเลยคิดว่า ยังไงยังไงตนเองก็ฉลาดแล้วก็บรรลุธรรมได้ไม่ยาก ก็เลยมาถามพระเจ้าข้าแต่ท่านผู้ในทุกข์ บอกว่า ทำอย่างไรหนอมันถึงจะสามารถพ้นทุกข์ได้ คือทำอย่างไรหมู่สัตว์โลกทั้งหลายถึงจะพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ได้ทำยังไงพระเจ้าก็เลยตอบกลับเลยว่า ไม่พักไม่เพียรเนี่ยพ้นทุกข์ได้ พอเทวดาได้ฟังงี้ปุ๊บแทนที่จะรีบกลับเร็วๆมึนต่อเทวดาไม่เข้าใจ เทวดาก็เลยว่า ถอดมานะลง ถอดทิฏฐิลง โอ้เราไม่รู้เรื่องเลยเนาะสลดสังเวคะตัวเองก็เลยกราบทูลพระเจ้าด้วยจิตใจที่เป็นกุศล ถอดเขี้ยวถอดมานะถอดเขา ถอดความเห็นผิดออกก็เลยว่ากราบทูลบอกว่าไม่พักไม่เพียรพ้นทุกข์ได้อย่างไรเล่าถามนี่นะ ดูก่อน พุทธเจ้าก็บอกว่าบอกดูก่อนท่านทั้งหลายบอกบุคคลที่พักอยู่ชื่อว่าจมอยู่ บุคคลที่เพียรชื่อว่าเลยไป เราไม่พักไม่เพียรพ้นทุกข์ได้อย่างนี้ พอเทวดาฟังเสร็จปุ๊บประชุมลงในอริยสัจได้บรรลุพากันเหาะกลับกราบทูลพระเจ้าแล้วก็เหาะกลับ แต่พวกเราก็งงต่อ <laughs> เห็นไหม เนี่ย ใช่ไม่ใช่ ทั้งที่ขยายแล้วเรายังงงต่ออีกตั้งแต่เทวดาหายงงแล้วเทวดาเนี่ยมึนระดับที่หนึ่ง เห็นไหมมึนหนึ่งชุดพวกเรามึนกี่ชุด เป็นเรื่องแปลกไหม เราไม่พักไม่เพียรพ้นทุกข์ได้อย่างนี้ เราไม่พักไม่เพียรยังพ้นทุกข์ได้ เทวดางงว่าไม่พักมันพ้นทุกข์ยังไงไม่พักไม่เพียรใช่ไหม ไม่พักกับคำว่าไม่เพียร พระพุทธเจ้าก็แสดงมุมหนึ่งว่าพักชื่อว่าจมอยู่เพียรชื่อว่าเลยไปเราไม่พักไม่เพียรพ้นทุกข์ได้อย่างนี้ บอกนานจริงเนาะเด็กพอมนสิการพิจารณาทุกๆทางตลอดอริยสัจได้บรรลุเป็นพระอริยะเสร็จปุ๊บก็โหยอุทานชมเชยพระเจ้าว่านานนักหนาที่จะเจอบุรุษ ที่ไม่พักไม่เพียรพ้นทุกข์ได้อย่างนี้เข้าใจแทงตลอดมัชฌิมาปฏิปทาแล้วนี่คือการแสดงมัชฌิมาปฏิปทานะเป็นการแสดง ธรรมจักรอีกมุมหนึ่ง จักกะการหมุนกองร้อยแห่งธรรมทางสายกลางอีกมุมหนึ่งนะ นี่เป็นแบบนี้ พวกเราก็ขยายต่อ การจมอยู่ในอกุศลกรรมบท10ชื่อว่าพัก การไปจมอยู่หรือโลดแล่นอยู่ในกุศลกรรมบท10ชื่อว่าเพียร ไม่พักไม่เพียรคือมัชฌิมาปฏิปทา คือการดำเนินไปตามอริยมรรคมีองค์8คือศีลสมาธิปัญญาที่ไม่ไปข้องแวะกับอกุศลกรรมบทและกุศลกรรมบท อกุศลกรรมบทก็คือการ ก็คือจมอยู่ในอบายทุกติวินิบาตนรกนะ ถ้าการประกอบกุศลกรรมบทก็คือการ จมอยู่ใน สุคติโลกสวรรค์หรือมนุษย์เทวดาเป็นต้นใช่ไหม ถ้าตราบใดยังทำกุศลอกุศลอยู่ยังพักยังเพียรอยู่อย่างนี้พ้นทุกข์ไม่ได้ ถ้าไม่พักไม่เพียรคือบำเพ็ญสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินี่ชื่อว่าไม่พักไม่เพียร ใช่ไหม ไม่พักไม่เพียรเป็นแบบนี้ก็คือปฏิบัติตามทางสายกลางนี่ข้อปฏิบัติแบบนี้คำว่ากลางเห็นไหมเอาเข้าจริงๆก็คือการมีปัญญาที่เข้ารู้ว่า ดำเนินชีวิตแบบนี้จะไปคล้องแวะอกุศล ดำเนินชีวิตอย่างนี้แปลว่าไปติดแน่นในกุศลที่เป็นไปในวัฏฏะ แต่ดำเนินชีวิตอย่างนี้ ที่เป็นไปกับศีลสมาธิปัญญาแต่มีจุดหมายที่อนุปาทาปรินิพพานคือการพ้นจากกิเลสและกองทุกข์นี่ชื่อว่าไม่พักไม่เพียร แล้วก็เลยเรียกว่า เทศนาญาณของพระพุทธเจ้าที่บันดาลให้เกิดธรรมะคือข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลางจึงชื่อว่าธรรมจักร ใช่ไหมล่ะ นี่เป็นไปลักษณะแบบนี้ เข้าใจคำว่าพักเพียรบ้างเนี่ยเข้าใจคำว่ากลางนะ คำว่ากลางในคำว่ามัชฌิมาปฏิปทาในกลางอีกใน